เย็ดเค นี่มันคอสเพลในตำนานชัดๆ สวัสดีครับ วันนี้ผม Tee SuperBike นะครับ วันนี้ผมจะมาขาย Yamaha R1 คันนี้ เย็ดเค เอเลียน อ่า เอเลียน นี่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 หล่อๆเลยคันนี้ โอ้ ของแต่งเยอะ ครบ แบบว่าท่อก็ Akrapovic แท้ เย็ดเค เอ่อ ราคาสดมันเท่าไหร่วะ หนึ่งสามเก้าอ่า อาร์ วัน Yamaha R1 หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดเค ทำไมมันถูก รู้จักไหมครับ มันเป็นสรรพสามิต เฮ้ย สรรพสามิตคืออะไร อ่า เป็นรถไม่มีทะเบียน เอ้า พอเข้าด่านแล้วจะโดนจับไหม แน่ๆแหละ เข้าด่านไปอ่ะ ผมบอกเลยว่าบิ๊กไบค์อ่ะ ส่วนมากก็โดนกันหมดแหละ แทบไม่เหลือหรอก ยกเว้นว่าใส่ท่อแบบเดิมๆจากโรงงาน บาง บางคนอ่ะ ใส่เดิมๆจากโรงงานยังโดนเลย อ่ะ มาเข้าเรื่องเอกสารกันดีกว่า สรรพสามิตคืออะไร คนก็ถามกันเข้ามา ผมย้อนกลับไปเดี๋ยวมันเป็นรถ มันเป็นรถ ยุคแบบว่ายุคก่อนทะเบียนเนี่ย ยุคก่อนที่แบบว่า ศูนย์จะเข้ามาดีกว่า อ่า เป็นยุคที่คนนำเข้ามาเอง ให้ร้านประกอบเป็นคัน อ่ะ ประกอบเป็นคัน เป็น เป็นคันเนาะ นำเข้ามาเอง เป็นชิ้น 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 แล้วก็จด จด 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 เขาเรียกว่าเป็น อินวอย นะครับ เป็นชิ้น เป็นชิ้น ว่ามีโครง มีเครื่อง มีอะไร อ่ะเรียกว่าใบ อินวอย ทีนี้ อ่ะ จดมาเป็นคันแบบว่า อ่ะ มาประกอบเป็นคันนะครับ ประกอบเป็นคันเสร็จปั๊บ นำไปเสียภาษีนะครับ นำไปเสียภาษีเสร็จปั๊บ ที่กรมสรรพสามิตนะครับ อ่า มันก็เลย มันก็สามารถนำไปต่อทะเบียนได้นะครับ เมื่อก่อนประมาณเขายกเลิกต่อทะเบียนประมาณช่วงปี สิบเอ็ด หรือ สิบสอง นี่แหละ ประมาณนั้นนะครับ ถ้ายังต่อทะเบียนได้นะครับ รถศูนย์จะขายไม่ออกนะครับ ประมาณนั้นนะ ถ้าตามความเข้าใจของผมนะครับ แต่ใครที่มีความรู้แน่นกับผมก็สามารถแนะนำ ในคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ เผื่อผมผิดพลาดประการใดนะครับ อ่า ประมาณนี้ เอ่อ ถามว่าสามารถรถสามารถยึดได้ไหม รถสรรพสามิตไม่สามารถยึดได้ครับ แต่ สามารถแบบว่าขอไปตรวจสอบได้ คือถ้าเราสรรพสามิตแท้อยู่ในระบบอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวเลยครับสรรพสามิตแท้ในระบบ คือขับไปเลย ไม่ต้องกลัว แต่ถ้าต่างจังหวัดอ่ะ ผมแนะนำเลยว่าขับได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็นกรุงเทพอ่ะ ตำรวจดุนิดนึง <laughs> มันก็อยู่ที่คนขับนิดนึงครับ เอาสู้เขาหน่อยเร็ว เฮ้ย เขาก็เยอะกว่าเราสู้ไม่ได้อะมาดูรอบคันเลยอ่ะเขียนโม้แล้ว เฮ้ย <laughs> สำหรับคนที่งบน้อยผมว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับคือถ้าเราจะไปดูในรีวิวอ่ะคือเขาไม่ไม่แนะนำกันหรอกคือเขาก็บอกกันว่ามันไม่สามารถขับในท้องถนนได้แต่เอาจริงๆอ่ะผมก็ขับอยู่ทุกวันนะผมรักไก่เอาคนอื่นผมไม่รู้นะแต่สำหรับผมอ่ะ ในยุคก่อนที่ผมจะมีทะเบียนอ่ะผมขับสพมมาก่อนผมเริ่มมาตั้งแต่ ซี บี สี่ร้อย เลย Super Four เนี่ยไอตากลมๆอ่ะเครื่องสี่สูบเสียงหวานๆอ่ะผมเริ่มมาเลย อ่าแล้วผมก็ขยับมาเรื่อยๆจนมาเป็น ซี บี อาร์ พัน มี อาร์ วัน อะไรเงี้ย ผมว่ามันก็ยังเป็นตัวเลือกที่ดีนะ เป็นรถพันซีซีแล้วก็ราคาแบบแสนต้นๆน่ะเออ แล้วก็ตอนขายอ่ะมันก็ไม่เจ็บตัวด้วยไม่เหมือนพวกแบบหกห้าศูนย์หรือห้าร้อยอะไรเงี้ยเออมันเจ็บตัวไม่เยอะนะผมบอกเลยแล้วมันก็แบบขับขี่สนุกอ่ะเออแล้วแล้วเรื่อง service คือ service อ่ะมันก็ service เหมือนทั่วไปเลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรตั้งวาล์วอะไรเงี้ยก็คือเหมือนทั่วไปเลยครับแต่แค่อะไหล่อ่ะมันจะไม่เหมือนพวก หกห้าศูนย์ที่แบบว่าจะเบิกได้ในศูนย์อะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเราล้มมาเราจะเบิก fairing ชุดหนึ่งอ่ะเราก็ต้องหาในมือสองในกลุ่มอะไรเงี้ยครับประมาณนี้เนาะ service อะไรผมว่ามันก็ใกล้เคียงกันเลยไม่ได้แตกต่างกันแบบ อะไรมากมายไม่ต้องกลัวนะครับว่ารถรุ่นเก่าแล้วจะมีแบบอะไรมี service ไหมอะไรเงี้ยมันมีตลอดอยู่แล้วครับคือมันมีอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวอ่ะมาดูตรงเครื่องกันเดี๋ยว ผมสตาร์ทให้ฟัง เจ็บคอแล้ว <laughs> บิดเลย นี่ ไม่สองหมื่นเก้าเจ็ดร้อยเก้าสิบ ปรับโหมดได้ ไหนวะเอาโหมดอยู่ทางนู้นอันนี้ไฟเลี้ยว โหมด A B Standard โหมด A แรงสุดสตาร์ทเลยแล้วกัน อ่า อ่ารอบนี้มาจัดเต็มเลย ถ้าใครเคยขับ อาร์ วัน มาก่อนรู้ดี ปิดให้ดูเลย อ่ารอบแบบจัดเต็ม อ่า เฮ้ยท่อไฟออกตูดป่าวะดูดิ ออกไหม เมื่อกี้นึกว่าออก เอาเรามาไล่ของแต่งกันดีกว่า คาร์บอนอ่าครอบโครงตรงนี้โครงยาวเลยโครงรถนะครับนี่ครอบยาวมาเลยยาวฟูบลงมาครับนี่อ่าครอบหล่อๆเออ ไล่อะไรอีกดีวะ
นี่โลโก้แดง
โลโก้แดงเหมือนเหมือนปลอมเลยเบรกไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปหาปั๊มเบรกดีๆให้นะผมว่าน่าจะปลอมแหละเออ เดี๋ยวผมไปหาเบรกดีๆให้ผมขับมาแม่งเบรกไม่อยู่อ่ะชิวแต่งชิวลุงเท่ๆอ่า แล้วก็มีแบบ ก้านกันรอยอ่า แล้วก็อ่ะตรงนี้คาร์บอน กันรอยตรงถังตรงหำนะครับ เดี๋ยวหำมันถูแล้วใจนี่ <laughs> อ่ะฝั่งนี้ก็มีเป็นคาร์บอนครอบโครงเหมือนกัน เป็นลายงูนะครับเท่ๆอ่า ขาเกียร์แต่งเย็ดเข้แต่ไม่โยงมั้งผมขับมาปกตินะไม่โยงนะ อ่าท่อ Akrapovic แท้ซ้ายขวา นี่ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เฉยๆยางนี่ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออกใครอ่านออกบอกด้วยนะครับในเม้นต์ <laughs> อ่า ยางหน้าเหมือนคอนติเลย ไม่ใช่คอนติ ยางอะไรวะ
ยี่ห้อเดียวกันนะไม่ใช่
ไม่ใช่ยางอะไรไม่รู้ อ่ะทีนี้เรามาดูตำหนิกันไหนผมขอดูไล่ไล่ตำหนิดูซิรถปีเก่าเป็นยังไงมั่ง คันนี้น่าจะเป็นปี ไม่สิบก็สิบเอ็ดนะครับดูจากทรงเพราะว่า สิบสองนี่น่าจะมีตัว traction กับตัว ตรงนี้ขึ้นมาแต่ตัวนี้ไม่น่าใช่ครับ อ่าผมขอดูก่อนนะ อ่ะฝั่งนี้ไม่มีรอยตรงนี้ไม่มีรอย ไม่มีรอย เครื่องเป็นยังไง ตรงนี้นี่นี่ มีแต้มสีมาเก็บงานมาแล้ว อ่ามีเก็บงานมาโอ้น้ำมันเครื่องดำจังวะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะ มันไม่สมกับตัวพันเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ อ่า อย่างอื่นตรงอื่นไม่มีอะไรนะครับตรงอื่นไม่มีอะไรแต่ตรงนี้มี fairing
นี่
fairing อ่ามีแตกมาแตกลายงาครับ แตกแบบแบบตามปีมันนะเนาะเออเนี่ยเนี่ยแบบว่า สีแตกแบบ พองขึ้นมาอ่า
มี
ลามไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยเอาไฟเลี้ยวหาย <laughs> เออไล่ไปเรื่อย ปั๊มสวยนะครับ นี่ผมเห็นตรงนึงนิดนึง เห็นปั๊มมีรอยถลอกนิดนึง นี่ไม่สังเกตไม่เห็นนะครับนิดเดียว อย่างอื่นนี่นี่นี่ตรงนี้อะไรวะเนี่ย มันทำไมมัน จับแล้วไม่เรียบนะ แต่ว่ามันมันมันนูนออกมานะผม
นี่ไงนี่นี่
เออตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย เออไม่รู้ว่าโดนอะไรมา บอกไม่ถูกผมไม่เคยเจอตรงนี้ อ่ะไล่มาเรื่อยไล่มาไล่มาไล่มา อ่ะผมขอดูด้านหน้าก่อน ชึบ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 ตรงนี้สวยครับสวยครับ ไล่มา ฝั่งซ้ายผมไม่เห็นนะ ผมดูจากเมื่อกี้ฝั่งซ้ายเครื่องซ้ายสวยนะครับ อ่าไล่มา ฝั่งซ้ายไม่มีรอยเลยไม่มีรอยเลย สวยเลยครับ สวิงอาร์มก็ไม่มีรอยสวยเลยเครื่องก็ไม่มีรอย
นี่อันนี้อะไรเนี่ย
อะไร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 
นี่มันเป็นอย่างนี้
อ๋อมันมันตัวครอบไงนี่ไง
อ่าอ่า อ่าตรงนี้เนี่ยยังไม่ลอยเลยลอยแต่ ขาว
อ๋อซิลิโคน
ไม่ไม่ลอยอีกไหมนี่
ไหน
พี่ดูมือผมเนี่ยยังไม่นิ้วเลยแต่มันขาว
จะรู้ไหมเนี่ยโอ้โหมันเล็กเกินใครจะมานั่งส่องเนี่ยรอยขาวๆอยู่ข้างในไอ้คาร์บอนเนี่ยโอ้ โซ่เหมือนโซ่ อาร์ เค นะครับโซ่ อาร์ เค ดำนะครับ
ก็โอเค
ใหม่ๆเลย จานนี่ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยจับดูก็รู้ใหม่ ประมาณนี้แต่ง มันเป็นรถที่สำหรับคนงบน้อยนะแล้วก็ขับต่อพันถามจริงใครจะรู้ว่ามันทะเบียนหรืออะไรครับเออ ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยติดป้ายกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ
นี่ฝั่งฝั่งฝั่ง
อะไรอะไรเออถัง
สองฝั่งเลย
คันที่แล้วเป็นเหมือนกันน่าจะ บุบสลายง่ายนะครับแบบเป็นรอยง่ายแล้วก็อาจจะเปาะนะครับคันที่แล้วก็เป็นคันที่เป็นทะเบียนอะมุมเดียวกันเป๊ะเลยตรงนี้เลย แผงคอ เหมือนมีรอยแต้มสีมาผมไม่รู้ว่าเพราะอะไรทำไมแบบ เขาแต้มมาหรือว่าเขาตั้งใจตอนแรกจะทำสีแผงคอหรือเปล่าแล้วเขาไม่ทำหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ อาจจะมันอาจจะมันอาจจะขาวแล้วเขาเอาสีดำมาแต้มแล้วมันคนละสีกันนะ จากที่ผมเดานะอ่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรประมาณนี้เครื่องดีผมขับดู ก็ไม่มีอะไรอ่ะเออเอาไปก็พร้อมขับนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ขับขับไป คือการเราจะ service อ่ะผมสำหรับผมนะ คนอื่นอาจจะแล้วแต่คนนะการดูแลรถก็คือบางคนก็อาจจะ service ตามกิโลตามรอบอะไรเงี้ยแต่สำหรับผมอ่ะ คือสายประหยัดเนาะอ่ะพูดตรงๆเลย ถ้ามันมันแบบว่าไม่ดังไม่อะไรผมก็จะไม่ service นะ คือผมก็จะขับไปเรื่อยๆคือน้ำมันเครื่องอ่ะผมก็จะเปลี่ยนทุกๆ สองถึงสามพัน โลถ้าวางไม่ดังผมก็จะไม่ยุ่งกับมันถ้าระบบไฟมันไม่รวนไม่อะไรผมก็จะไม่ยุ่งกับมัน คือมันก็ยังดีของมันอยู่อะไรเงี้ยเออ ถ้าไม่สึกไม่ไม่เสื่อมไม่แสดงอาการผมก็จะไม่ยุ่งกับมันเลยอะไรเงี้ยครับมันแล้วแต่คนดูแลรถเนาะครับประมาณนี้แต่โดยรวมคันนี้ก็สวยครับเอาไปก็พร้อมขับเลย ไม่ได้เก็บอะไรไม่ได้เก็บแต่เบรกเดี๋ยวผมไปไล่ให้พอดีผมขับมาแล้วเบรกมันหาย โอเค หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โอเค ราคาเท่านี้แหละ ผมจะปล่อย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม